กินหม้อไฟที่บ้านแบบไม่ต้องล้างหม้อฟินมากเจอชุดหม้อไฟสูตรลับฮั่วเซ่งฮงอร่อยง่ายแบบไม่ต้องล้างหม้อลองจัดมาทั้งหมดสามรสเนื้อปลากระพงต้มเผือกเนื้อปลากระพงต้มผักกาดดองและบะหมี่ต้มยำทะเลหมูกรอบวันนี้พาเลือกกินเป็นปลาต้มผักกาดดองบอกเลยว่าอยากลองมากแค่เอาไปอุ่นสิบห้านาทีจะใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าไมโครเวฟจะใช้เตาแก๊สแบบผักก็ได้นะง่ายมากแถมไม่ต้องล้างหม้อหูอร่อยอะทุกคนคือน้ำซุปเข้มข้นเหมือนกินที่ร้านเครื่องแน่นเนื้อปลามาเป็นชิ้นกินร้อนๆซดน้ำแบบคล่องคอความเปรี้ยวของผักกาดดองกำลังดี
พาไป ลอง ทั้ง บอก อืม แซ่บมาก แล้ว โหพูดแล้วก็อยากกินอีก กินตอนร้อนๆนะทุกคนเด็ดมาก ปลาเนื้อแน่นๆเลยทุกคน อืม อืมอร่อยอะ เฮ้ยนี่อร่อยจริง
เห็นฟินๆไม่ต้องล้างหม้อแบบนี้หม้อละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคุ้มมากรีบไปหาลองกันที่โลตัส